สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับ เวพีเปอร์ ที วี นะครับ วันนี้ผมจะมา เล่น Minecraft ตอนที่สามนะครับ หลังจากที่เราไม่ได้เล่นกันนานเลย ผมก็หาทรายไม่เจอเลยนะ เออไม่รู้เป็นเพราะอะไร เพราะเซิร์ฟนี้มั้ง เพราะเซิร์ฟนี้ไม่มีทรายมั้ง นั่นแหละครับ ก็ ผมเอาท็อตมาดีกว่า ปักปุ๊บ ตึ๊บ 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 ถ้าคุณอยากให้ผมใส่เพลงเป็นเพลง ก็จะเอาเป็น ผมก็จะเล่นเป็นห้านาทีนะ แต่มันไม่ work อ่ะ มันไม่ค่อย work ก็ยังไงดี เอาอะไรมาทำเป็นกระจกดี เดี๋ยวผมก็ จะตามหาแล้วกันนะ เออเดี๋ยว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 นะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ก็มาต่อกันนะครับ วันนี้ก็ เออไม่ใช่วันนี้ดิ มาครับ มาครับเป็นไอ้นู้นดีกว่า เดี๋ยว ผมต้องคราฟไม้ก่อน แล้วก็หีบ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ หีบ แล้วก็วางหีบไปตรงนี้สอง เอ้ยไม่ใช่ดิ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องขุดก่อนขุดก่อน เออวันนี้เราจะไปตามหา อันนี้ต้องเอาเตาเผาดิ เออต้องเอาเตาเผา เดี๋ยวก็ ในเตาเผาแล้วนี่ นี่ไง ปุ๊บ เดี๋ยวมีหินอีกไหมวะ หินหินหิน ก็วางไป ตรงนี้ก็ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาขวานก่อน แล้วก็หิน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  แล้วก็เอาขวาน ทุบไป จริงกับทุบไปจริงกับทุบไป ปุ๊บปุ๊บ นี่ แล้วก็ ทำอะไรดีเดี๋ยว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  ผมต้องหา นี่ไหม สักห้าก็แล้วกัน เออ เดี๋ยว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  คลิปหน้าผมจะมาทำความเข้าดีกว่านะ เอ้ยอะไรวะ บัก บักเฉยเลย อ้าว อ้าว เอ้ย บักเชยเลย ผมต้องเอาอันนี้มาตั้งแบบนี้ เอ้ย อะไรวะ อันนี้ก็สองเหมือนเดิม What What the มันเป็นบั๊กอะไรวะ เดี๋ยวใส่ไหมดิ What the fuck เดี๋ยวก็รอให้ค่ำก่อน Apple Apple ชวับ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 เก็บแอปเปิลมา ไหนแอปเปิลนี่ไง ตึ๊บเตอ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 ตึ๊บ คลิปนี้ เราจะไป เออตามหากันนะครับ ตามหา ตามหาซอยกันนะครับโอ้โห วันนี้กวางหีบก่อนเลยนะครับ แล้วก็ขุดตรงนี้เลยนะครับ นะครับนะครับ แล้วก็ ออกมาวางข้างนอกเลยนะครับ แล้วก็หาบล็อก อีกนะครับนะครับ แล้วก็คราฟอีกนะครับ เอ้ย ครับครับครับ ครับครับครับ เออเดี๋ยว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  เอาพอประมาณนี้ก็แล้วกัน สองชั้นก็พอ ทะเลก็มีชีวิต ก็มีหัวใจ ไปเที่ยวทะเลกันไหม ไม่ดังถูกปะการัง ดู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  ไปเที่ยวทะเลกันไหม ไม่ไปเว้ยไอ้โง่นี่ ดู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  ดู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  ก็ตอนนี้ ก็จะค่ำแล้ว ไอ้ เดี๋ยวต้องเอาชัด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  ชัดออกมา แล้วก็แอปเปิล แอปเปิลออกมา อืมก็ ถือดาบออกมา แล้วก็นอนออกมาเอ้ย จะเข้าแล้วยังนอนไม่ได้อีกแล้ว นี่มันอะไรกันเนี่ย เอออะไรนั่นแหละ อะไรกันเนี่ยนอนแล้ว โอ้โหไม่ทันถึงไม่ทันถึงหนึ่งนาทีตื่นแล้ว โอ้โห ก็เราจะไปตามหาทรายกัน นะ ก็วันนี้ก็ เดี๋ยว เดี๋ยวเราตั้งฐานก่อนตั้งฐาน โดยการ เดี๋ยวเดี๋ยวหาไม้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  ไม้มา เออ วันนี้ลงลงเออ หาฐานดีกว่า เราจะตั้งที่ไม้ไว้ โดยการเอาทอดปัก ปัก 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 แล้วก็ปัก อันสุดท้าย ผมรู้เลยว่าผมต้องปักตรงนี้ แน่แน่แน่ ผมจะไปหาทางนี้ ถือดาบเดินไป ก็เดินไป ทรายสักหนึ่งก้อนก็ยังดี ไอ้เหี้ยทำไมมันไม่มีเลยเนี่ยเป็นโรคอะไร เตอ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 เอ้ย ในน้ำนี้มีทรายเปล่า เอ้ย คงจะไม่มี เอ้ย เฮ้ยทรายเจอแล้วว้าวฮู ยูฮูเจอทรายแล้ว มันคือทราย ทรายไฮไฮ ฮัลโหล ไฮไฮ ทรายไฮไฮ ฮัลโหล ไฮไฮ ไฮ ฮัลโหล ไฮเห็น แล้วเจอสายนิดเดียวร้องเพลงทำเพื่ออะไร เออผมก็งง ใต้น้ำด้วยมีสาย ผมก็ไม่เคยมาเลยนะทางนี้ ผมจะมาเพื่อหาชาย ผมลืมเอาที่ขุดมาอะ ทำยังไงดี ไม่เป็นไรขุดกับมือก็ได้เร็วใช้ได้ ปึ๊บ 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 แล้วก็ อือ เอ้ย เชฟ what ขึ้นไม่ได้เอ้ย ขึ้นได้ละ ปื้อ ปื้อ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 ได้มายี่สิบแปดก้อน ตอนนี้ก็ อุ้ย โอ้โหโอ้โหใส่กระชูด K เค เอส เอ็ม เดอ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 เอาไปสักสามสิบก้อน ยี่สิบเก้า สามเสียบ เอ้ย รู้สึกว่าค้างๆนิดหน่อย เอาบ้านอยู่ไหนแล้วเนี่ยชิบหาย ชิบ เฮ้ย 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 นี่แกอย่ามั่วนะเว้ย ว่าบ้านไม่ใช่ทางนี้ วัด เดี๋ยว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  อย่า เอ้ยบ้านไม่ใช่ทางนี้ว่ะ ชิบหายแล้ว กูกลับบ้านไม่ถูก ชิบหายละ ชิบหายละชิบหาย เฮ้ย เฮีย เฮียเฮียเฮีย เฮียเฮีย ก็ดีอ่ะ ผมจำได้ว่าผมมาทางไหนสักทาง เมื่อตอนนี้ผมมาขุดตรงนี้ แล้วผมก็เดินไปทางนู้น ไม่วะเฮ้ย ไม่ค่อยคุ้นเลยวะ เฮ้ย ชิบหายแล้วตู ชิบหายแล้วตู เฮ้ยนี่เลยบ้านผมแฮ่แฮ่แฮ่มีรอยต้นเออ เดี๋ยว นี่มันด้านปูไหมวะ ปิดตา จะมืดแล้วชิบหาย ไอ้ห่า ชิบหายละ ชิบหายละ เออนั่นรอยต้นไม้ตัด ไปตามทางรอยต้นไม้ตัดดีกว่า เอ้ย แล้วบ้านอยู่ไหนวะ What What the fuck What What เฮ้ย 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 ชิบหาย ชิบหาย กูชิบหายแล้ว ผมจำได้ เออ นี่ไงยา บ้านแสนน่ารัก เอออย่ากลับมาแล้วพ่อจ๋า เอ้ย อะไรดำๆ เฮ้ย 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 เออ กลับเป็นเหมือนเดิมแหละ พ่อจ๋า หนูกลับมาแล้ว หนูจะมาเผาบล็อกทราย จ้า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  รู้แล้วจ้า สิบบล็อก เย่เย่เย่ เอ้ย เออ มันเป็นห้องอะไรของมัน เออ ก็ เออ สิบสองนาทีแล้ว สิบสองนาทีแล้วแล้ว โอ้ย ยอด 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 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกบล็อก บล็อก หกคูณหกได้สิบสอง เออ หกคูณสอง หกคูณสองได้สิบสอง เอ้ย อย่ามั่ว อย่ามั่ว หกคูณสองได้สิบสอง ก็แป๊บหนึ่งนะครับ ก็มาต่อกันครับ จะมืดยัง ยังนะยัง เออ มาสร้างบล็อกกันดีกว่า จ้าฮ่าได้กระจกมาแล้วอีเหี้ย What the fuck จริงๆ เออ มาถึงก็วางผิดเลยอ่ะ เสียไปหนึ่งบล็อก จิ๊บจิ๊บ จิ๊บจิ๊บ จิ๊บจิ๊บจิ๊บ จิ๊บ แล้วก็จิ๊บจิ๊บ จิ๊บจิ๊บ อ้าว หากินทำงาน ใครเนาะ หัวใจรักมันร้อนกว่าเหนื่อย เรือไร เจ้านาย เจ้าใคร แม้แต่เธอสม่ำเสมอ หัวใจ ไม่เคย ว่า ขออยู่เคียงข้างกันเสมอ และเป็นเธอคนเดิม เสมอ จะมืดแล้ว ปึ๊บ ชึบชึบ จื้อวิ่งวิ่ง จะมืดแล้วจะมืดแล้ว กับ อีกับกับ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  นอน นอนไม่ได้ด้วยคลิปต่อไปจะลงเหมือง ไอ้ยาไอ้ยา อันดับแรกต้อง นอนก่อน อืมไอ้ไอ้เหี้ยทำไมมันนอนไม่ได้ เอ้ยนอนแล้ว ผมไม่กลัวตัวอะไรเลยนอกจากน้องเขียว น้องเขียวผมกลัวมาก บอกเลยว่าผมกลัวมาก น้องเขียว กลัวโคตรมาก น้องเขียวเต็ม จึ๊บ โอ้ ครับ ครับ ครับเปล่าครับเปล่า ครับเลยครับเลย ครับเลย เอ้ยเอ้ยเอ้ยเย่เราก็ได้ กระจกมาแล้ว กระจกมาแล้วแฮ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 ว กระจกมาแล้วแฮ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 วกระจกมาแล้วแฮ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 วแล้วคลิปต่อไปจะทำสวนแล้วคลิปต่อไปก็จะทำสวน เอ้ย วันนี้ก็ เหนื่อยละ ขอปลูกต้นไม้อย่างเดียว แล้วก็พอเลย หัวใจรักมันร้อนกว่าเหนื่อย เหลือหลายเจ้าคาย เจ้านาย แม้แต่เธอสมัง วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆ ให้ผมนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบาย